อ่ะเรามาพูดถึงชุดราตรีจากอเมริกานะ ชุดราตรีจากอเมริกาจะมีสายตัวนี้มาให้ เพราะอะไรหรอ เพราะว่าเวลาที่ที่ซื้อของที่อเมริกา ถ้าไม่พึงพอใจสามารถเอาสินค้าตัวนี้กลับไปที่ช็อปแล้วก็เอาเงินคืนได้เลยนะ อย่างน้องน้องของคุณวุ้นใช่ไหม ไปซื้อแก้วกาแฟ แล้วก็มาชงกินเจ็ดวัน แล้วก็เอาแก้วกาแฟน่ะที่ใช้แล้วน่ะเอาไปคืนเขาบอกไม่พึงพอใจ <laughs> เพราะฉะนั้นชุดราตรีจากอเมริกาก็เลยมีสายแบบนี้มาให้ ก็คือถ้าจะใส่ออกงานมันต้องตัดออก เมื่อตัดออกใส่ชุดแล้วจะเอาชุดกลับมาคืนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตราบใดที่สายนี้ยังอยู่ ก็สามารถที่จะเอาคืนที่ช็อปแล้วก็เอาเงินคืนได้ อันนี้ก็คือมาตรการของการคุ้มครองผู้บริโภคที่อเมริกา เพราะฉะนั้นสายอันนี้มีไว้ บล็อกไม่ให้เสื้อนี้ออกงาน ถ้าเสื้อนี้ออกงานต้องตัดสายตัวนี้คือคืนสินค้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสายนี้ของชุดมีไว้ทำแบบนี้ค่ะ